ก่อนอื่นเลยเพื่อรับชมวิดีโอสุดเจ๋งเพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วย Jeep Wrangler Rubicon ใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงสานต่อชื่อเสียงด้านสมรรถนะออฟโรดระดับตำนาน พร้อมเพิ่มความทันสมัยที่ทำให้ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดียิ่งขึ้น ตั้งแต่แรกเห็นก็รู้ทันทีว่านี่คือ Wrangler แต่เมื่อมองใกล้ๆจะพบรายละเอียดที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูดุดันและพรีเมียมมากขึ้น ในด้านการออกแบบภายนอก Wrangler Rubicon ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงรูปทรงทรงเหลี่ยมอันเป็นเอกลักษณ์ กระจังหน้าเจ็ดช่องและไฟหน้าทรงกลมแต่เพิ่มลายไฟใหม่และรายละเอียดที่คมชัดยิ่งขึ้น รุ่น Rubicon โดดเด่นด้วยกันชนออฟโรดสุดแกร่ง ตะขอลากสีแดงยางออลเทอร์เรนขนาดใหญ่และระยะห่างจากพื้นสูงประตูและหลังคายังคงถอดได้มอบประสบการณ์การขับขี่แบบเปิดโล่งตามสไตล์จี๊ปไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกผจญภัยนอกเส้นทาง ภายใต้ฝากระโปรง Wrangler Rubicon มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและเหมาะกับการลุยในทุกรูปแบบ โดยเน้นแรงบิดรอบต่ำที่จำเป็นสำหรับการไต่หินและเส้นทางโหด ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อขั้นสูงดิฟล็อกและระบบตัดการทำงานของเหล็กกันโคลงแบบไฟฟ้า ทำให้ Rubicon เป็นหนึ่งในรถออฟโรดจากโรงงานที่ลุยได้ดีที่สุด ในการขับขี่บนถนนปกติก็ให้ความรู้สึกมั่นคงและนุ่มนวลกว่ารุ่นก่อนๆด้วยการปรับจูนพวงมาลัยและช่วงล่างใหม่ ในเรื่องอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง Wrangler Rubicon ปี สองพันยี่สิบหก มีการพัฒนาให้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า แม้จะไม่ใช่รถที่เน้นความประหยัดแบบ เอส ยู วี ขนาดเล็กแต่การปรับปรุงเครื่องยนต์และความเป็นไปได้ของระบบไฮบริดช่วยสร้างสมดุลระหว่างพละกำลังและความประหยัดทำให้เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น สำหรับรุ่นย่อย Rubicon ถือเป็นรุ่นท็อปของตระกูล Wrangler โดยมุ่งเน้นสมรรถนะออฟโรดอย่างแท้จริง รุ่นอื่นอาจเน้นความหรูหรือความสบายมากกว่า แต่ Rubicon ถูกสร้างมาเพื่อการผจญภัยตั้งแต่ออกจากโรงงาน ซึ่งสะท้อนให้เห็นในด้านราคาที่สูงกว่ารุ่นเริ่มต้นอย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาจากอุปกรณ์ออฟโรดที่ให้มาเป็นมาตรฐาน ก็ถือว่าคุ้มค่าสำหรับสายลุยที่ไม่ต้องเสียเงินตกแต่งเพิ่มเติมภายหลัง ภายในห้องโดยสาร Wrangler Rubicon ปี สองพันยี่สิบหก ผสมผสานความแข็งแกร่งแบบสายลุยเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ วัสดุภายในได้รับการยกระดับเบาะนั่งรองรับสรีระได้ดี และการจัดวางที่ดูทันสมัยหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่เป็นศูนย์กลางของระบบอินโฟเทนเมนต์ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนระบบนำทางและข้อมูลการขับขี่ออฟโรดปุ่มควบคุมแบบกายภาพยังคงมีอยู่ ซึ่งเป็นข้อดีอย่างมากเมื่อขับในเส้นทางครุขระ พร้อมพื้นที่เก็บของที่ใช้งานได้จริง และพื้นผิวที่ทำความสะอาดง่ายเหมาะสำหรับการผจญภัยอย่างแท้จริง สรุปแล้ว Jeep Wrangler Rubicon ใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงความเป็นตัวตนดั้งเดิมไว้ครบถ้วน พร้อมเพิ่มความสะดวกสบายและเทคโนโลยีให้ทันสมัยขึ้น แม้จะไม่ใช่ เอส ยู วี ที่เงียบหรือขับนุ่มที่สุดบนถนน แต่ก็ไม่ใช่จุดประสงค์ของรถคันนี้ หากคุณกำลังมองหารถออฟโรดที่ลุยได้จริง ดีไซน์เป็นเอกลักษณ์และยังใช้งานในชีวิตประจำวันได้ Wrangler Rubicon ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับผู้ที่ไม่ได้แค่ขับไปตามถนน แต่ต้องการพิชิตทุกเส้นทางที่อยู่